วันนี้ Bangkok Auto Salon จะพาทุกท่านมารีวิวรถกระบะ สี่ ประตูที่ถือว่าไฮโซที่สุดนะคือเจ้า
Ford Ranger Raptor ครับ
หนึ่ง สอง รับไป
โอ้โห
มาดูดีไซน์ตัวถังภายนอกก่อนนะครับ นี่คือรถกระบะที่ดูแล้วยิ่งใหญ่เมื่อเทียบกับ Ford Ranger สังเกตดูที่โป่งจะมีความหนาออกมาอย่างเห็นได้ชัดเหมือนโอ้โหตีโป่งออกมาใหญ่มากๆนะครับ พร้อมกับคิ้วล้อเนี่ยเลยออกมาเยอะมากๆ ตัวนี้ฮะเป็นตัว Air Vent ฮะที่เอาไว้สำหรับใส่ Snorkel นะครับตรงนี้นะครับ ด้านล่างเป็นบันไดคือวัสดุที่แข็งแรงมากๆครับ ถูกติดตั้งไปกับตัวถังของรถเลยนะครับเวลาเหยียบนี่เต็มเท้าฮะนะครับแตกต่างจากรถกระบะทั่วไปฮะที่เหมือนเหยียบแล้วมันไม่เต็มเท้านะครับ ถัดมาด้านหลังฮะแน่นอนครับโป่งเช่นเดียวกันแบบเต็มๆนะฮะพร้อมกับจุดแตกต่างก็คือคำว่า Raptor นี่เองสำหรับจุดแตกต่างนะครับในรุ่นที่แล้วจะมีลายกราฟิกครับแต่สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบ นะฮะลายกราฟิกจะหายไปครับเน้นเฉพาะคำว่า Raptor เท่านั้นครับดูดีไซน์ด้านหน้ากันนิดนึงครับเริ่มจากไฟหน้าครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ฮะพร้อมกับ Daytime Running Light นะครับอยู่บริเวณนี้ครับด้านล่างนี้ครับซึ่งตัว แอล อี ดี Projector นี่สามารถปรับความสูงต่ำได้ครับจากปุ่มภายในรถครับถัดมาฮะเป็น Fog Lamp ครับซึ่งก็น่าจะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับและในช่องนี้มีช่องลมครับที่สามารถนำลมเนี่ยผ่านไปในซุ้มล้อได้เพื่อระบายอากาศครับกันชนหน้าถูกออกแบบได้อย่างบึกบึนด้านล่างนะครับตรงนี้ ส่วนตรงนี้อยู่ในส่วนของกันชน ซึ่งก็จะเป็นพลาสติกนะครับถัดลงมาฮะด้านล่างนี่เป็นโลหะเลยครับแข็งแรงมากๆนะครับพร้อมกับหูลากคู่ฮะลุยออฟโรดได้เลยนะครับเผื่อติดลมนะครับก็สามารถลากได้เลยครับสำหรับล้อและยางครับใหญ่สะใจจริงๆนะครับแม็กสีดำด้านพร้อมกับโลโก้ Ford ตรงนี้ฮะตรงกลางนี่มาพร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับและยางให้มาเป็น บี เอฟ Goodrich All Terrain ฮะขนาด สองแปดห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ครับคือขอบ สิบเจ็ด นั่นเองครับสังเกตไฮไลท์ของรถรุ่นนี้ครับก็คือระบบช่วงล่างเป็นแบบ Double Wishbone วัสดุทำจากอลูมิเนียมฟอร์พบเห็นกันมากนะฮะในรถระดับเรียกว่า High Performance มาพร้อมกับโช้คอัพ Fox ครับนี่คือที่สุดแห่งที่สุดนะครับของโช้คอัพรถออฟโรดนั่นเองครับโช้คล้อหลังครับไซส์เท่ากับล้อหน้าเลยครับโดดเด่นด้วยโช้คและ coil spring อยู่ด้านในฮะที่ติดตั้งอยู่กับชัสซีหลักเลยนะครับระบบช่วงล่างเป็นแบบ Watt link ครับที่ให้การยุบตัวเวลาลอยขึ้นและลงเนี่ยเป็นการยุบตัวที่น้อยมากๆเลยครับดูด้านหลังกันนิดนึงครับไฟท้ายนะครับยังเป็นหลอดอยู่ฮะ <laughs> ยังเป็นหลอดอยู่นะครับตรงนี้จะเป็นกล้องหลังครับอยู่ใต้โลโก้ Ford นะครับ โลโก้ Raptor นะครับ ระบบเปิดก็จะไม่หนักมันมีผ่อนแรงครับ ยิ่งเราสามารถผ่อน ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อ่าเดี๋ยวเปิดใหม่
ไม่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  delay ให้ แต่ว่าผ่อนผ่อนตอนยกขึ้น
อ่า ระบบเปิด ประคองไว้นิดนึงแต่เวลายกขึ้นอะเบา เนี่ยยกขึ้นนี่เบานะครับแต่ตอนลงนี่ผ่อนจับนิดนึงนะครับ อันนี้มี liner ให้นะครับมาพร้อมกันเลยนะครับ พร้อมกับตัวซ็อกเก็ตสิบสองโวลต์ให้ด้วยนะครับอยู่ในกระบะเลยนะ liner เนี่ยครับก็คือ แข็งแรงครับนี่ฮะตรงนี้ นะครับ และก็เจ้าไฟเบรกดวงที่สามครับ พร้อมกับไฟส่องกระบะด้วยที่เปิดได้จากภายในครับถือว่าสะดวก สำหรับกันชนนะครับก็จะดีไซน์ได้อย่างสวยงามครับนี่ฮะมีบั้งนะครับ และมีเซ็นเซอร์ให้ครับเวลาถอยนี่ก็จะปลอดภัยนะฮะมีทั้งเซ็นเซอร์เสียงและเซ็นเซอร์ภาพครับเป็นวิดีโอครับและตัวนี้เป็นหูลากสามารถลากได้หนักถึง สามจุดแปด ตันเลยครับมาดูภายในกันบ้างครับ ภายในขนาดนะฮะก็น่าจะพอๆกับ Ford Ranger ปกตินะครับเดี๋ยวลองขึ้นไปดูครับถึงจะลำบากนิดนะฮะอย่างที่บอก การเหยียบเนี่ย มันเต็มเท้าดี เนี่ยชอบนะครับ ไม่มีที่จับ ไม่มีที่จับ นะฮะ ไซส์ก็รถกระบะครับ ตอนนี้คือตำแหน่งที่ผมนั่งเมื่อกี้นี้ข้างหน้าเนี่ยมันก็เลยจะชิดไปนิดหนึ่ง Headroom ก็เหลือ สี่ นิ้วแผงประตูฮะดีไซน์มาให้เป็น รถลุยนะครับ ก็จะเสริมนิดนึงด้วยตรงที่วางข้อศอกเนี่ยเป็น soft touch นะฮะพร้อมลาย stitching สีน้ำเงินครับแล้วก็มีดีไซน์ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็วางขวดน้ำได้ครับ มีลำโพงอยู่ด้านหลังด้านหลังเบาะมีที่ใส่ของนิดหน่อยนะครับ และตรงนี้มีซ็อกเก็ตสิบสองโวลต์ให้นะครับ พร้อมกับ เอ ซี สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับก็คือเสียบปลั๊กบ้านได้นะครับด้านหลังสำหรับตรงกลางฮะก็มีที่วางข้อศอกครับ นี่นะฮะพร้อมกับที่วางแก้วสองแก้วนะฮะนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังแท้นะครับพร้อมกับ stitching สวยงามฮะ สลับกับหนังกลับ Alcantara ครับ มีทั้งบนทั้งล่างสำหรับด้านในครับมีขอฮะไว้ให้เกี่ยวใส่เสื้อผ้าได้นะครับตรงนี้ไฟตรงกลางเก๋ง ก็มีนะครับ แต่เป็นหลอดสีเหลืองครับมาดูข้างหน้าครับ เปิดมาสะดุดเลยครับเห็นว่า Ford Performance ครับ ซึ่งแสดงให้ถึงว่ารถคันนี้ไม่ธรรมดาฮะถูกตกแต่งโดยแผนกตกแต่งของ Ford นั่นเองครับจุดแรกฮะเบาะไฟฟ้าครับปรับด้วยไฟฟ้า นะฮะเลื่อนหน้าถอยหลังนะครับ แต่ให้มาตัวเดียวนะครับของคนนั่งไม่มีครับสำหรับคนขับเท่านั้นมาดูการขึ้นครับนี่มีที่จับ นะฮะสะดวกนะครับ แล้วก็บันไดอย่างที่บอกเต็มเต็มเท้านะครับ ขึ้นได้อย่างสะดวกนะฮะ ถึงจะสูงก็ไม่ไม่เป็นไรแผงประตูก็เหมือนกับด้านหลังนะครับ ดีไซน์นะฮะมี trim เป็น soft touch ที่ข้อศอกครับ พร้อมกับตัวล็อกเด็กด้านหลังฮะแล้วก็ล็อก unlock ตรงนี้ครับ ที่เปิดประตูก็แข็งแรงดีครับ พร้อมกับตัวลำโพงที่เสา A ครับ ตรงนี้เป็นปุ่มควบคุมไฟหน้าครับ นี่คือเปิดไฟหน้าครับ นี่ไฟหรี่ครับ ไฟใหญ่นะฮะแล้วก็ auto นะฮะ สำหรับปุ่มตรงกลางนี่คือการตั้งไฟฮะ ปรับระดับนะฮะความสูงของไฟหน้าครับ นะฮะไฟหน้าก็จะปรับองศาได้นะครับ ส่วนด้านนี้เป็นการ dim ไฟครับ ของหน้าปัดนั่นเองฮะและตรงนี้ก็คือไฟที่ส่องกระบะด้านหลังครับ ที่เมื่อกี้ชี้ให้ดูครับ สามารถเปิดไฟด้านหลังได้ครับ ด้านบนฮะถัดขึ้นมาเป็นปุ่มควบคุมกระจกมองข้างซ้ายและขวานะฮะพร้อมกับพับได้ครับ อ่า พับได้ครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องกันเลยครับ ผมสตาร์ทอยู่นี่ครับ นี่นะครับ Built Tough นะครับ เป็นโลโก้นะครับ ปุ่มควบคุมจอตรงกลางอยู่ตรงนี้ครับ สามารถเปลี่ยนได้ครับพวงมาลัยนะครับ ถูกออกแบบได้อย่างดูสปอร์ตมากๆครับ มีเขียนด้วยนะครับว่าเป็น Raptor ตรงนี้ครับ มี center สีแดงให้ด้วยให้อารมณ์ของรถสปอร์ตนั่นเองครับ Paddle Shift ด้านหลังนี่ครับสำคัญครับ สวยงามมากๆครับเป็นสีเทาครับ ทำจากแมกนีเซียมอลลอยฮะซึ่งมีน้ำหนักเบาครับ และมีฉลุนะครับเป็นลบและบวกนะครับ ดูแล้วแบบเท่มากๆครับ ส่วนก้านด้านนี้ฮะเป็นก้านไปปัดน้ำฝนครับ และก้านด้านขวาก็จะเป็นไฟเลี้ยวครับ ถัดมาฮะเป็นช่องแอร์ครับ ก็เป็นออกจะดีไซน์มานานแล้วนะครับ แล้วก็เป็นจอ Infotainment นะครับ ซึ่งเป็นจอ Touch Screen ครับ นะฮะ สามารถใช้งานได้ปกติครับ นี่เครื่องเสียง ระบบปรับอากาศนะครับ ก็สามารถ control จากตรงนี้ได้ครับ อุณหภูมินะฮะ แรงลมนะฮะ นะครับ โทรศัพท์ครับ ระบบนำทางฮะ และแอปพลิเคชัน และการตั้งค่าต่างๆของรถนั่นเองครับ นี่ก็จะเป็น hazard ครับ ปุ่มไฟฉุกเฉินครับ แต่ตรงนี้ฮะ ดูแล้ว โอ้โห เหมือน ทำไมมัน ดูโล้นๆยังไงไม่ทราบนะฮะตรงนี้ นะครับ เป็นช่องใส่ ซี ดี ครับ ปุ่ม volume นะฮะ และปุ่มจูนช่องสถานีวิทยุนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มบังคับ ซี ดี ครับ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นปุ่มควบคุมแอร์ครับ ซึ่งเมื่อกี้ก็ควบคุมจากจอก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้จะใช้ปุ่มกดครับ นี่ก็ บังคับแรงลมครับ เพิ่มแรงลมลดแรงลมนะฮะ ด้านล่างก็เป็นลายฝ้าหน้าครับ ลายฝ้าหลัง แล้วก็เป็นลายฝ้าแบบ Max นะครับ นี่ปุ่ม Auto เอ ซี แล้วก็ Max เอ ซี ครับ ขึ้นมาปุ๊บรถร้อนๆครับ ปรับไปเลยเป็น Max เอ ซี เลยครับ และแน่นอนครับ ปุ่มปิดเปิดแอร์อยู่นี้ครับปุ๊บปิดแอร์นะครับ ถัดลงมาฮะ เป็นซ็อกเก็ต สิบสอง โวลต์ครับ นะฮะ ตรงนี้ครับนะฮะ ส่วนด้านนี้จะเป็น ยู เอส บี ครับ มี ยู เอส บี ให้ สอง จุดนะฮะ จุดนี้และจุดด้านล่าง ถัดมาเป็นปุ่ม Traction Control Off เป็นปุ่ม Diff Lock ครับ และปุ่ม Hill Descent Control ลงเขาครับ ถัดมาเป็นปุ่มปรับโหมดการขับขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ High และขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Low ครับ ซึ่งก็จะเป็นปรับให้เข้ากับโหมดการขับบนหน้าจออีกทีหนึ่งครับ เกียร์ก็ถูกดีไซน์ให้ดูสปอร์ตมากๆครับ มีการหุ้มหนังนะครับ พร้อม stitching สีฟ้าครับ มีเกียร์ M ฮะเป็น manual นะครับ สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้จาก Paddle Shift นั่นเองครับ ถัดมาเป็นเบรกมือแบบดั้งเดิมนะครับ ก็จับถนัดมือดีนะฮะ พร้อมกับวางแก้วน้ำครับอีกสองหลุมนะฮะ เก๊ะก็ วางของนะครับ มีช่องใส่เอกสารตรงนี้ครับ ด้านบนนะฮะ ก็หุ้มหนังนะครับ ก็เป็น soft touch นิดนึงนะครับ บางๆพร้อมกับ stitching สีฟ้านะครับ ตามสีของ Ford นั่นเองครับ ถัดมาด้านบนเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติครับ พร้อมกับตรงนี้ฮะสำหรับการติดกล้องหน้าครับนี่ฮะ เตรียมไว้ให้เสร็จนะครับ เราติดกล้องหน้าปุ๊บสายกล้องหน้าเสียบตรงนี้ได้เลยครับ ไม่ต้องเดินสายมาต่อที่ที่จุดบุหรี่นะครับ ด้านบนฮะไฟเก๋งไฟสองแผนที่นะครับ พร้อมกับที่ใส่แว่นนะครับ ที่บังแดด มีกระจกเงาและไฟสองหน้าให้นะครับ เหมือนกันฮะนั่งก็มีครับ และที่วางข้อศอกตรงนี้เป็นที่ใส่ของด้วยครับ ซึ่งลึกมากๆตรงนี้ใส่ของได้เยอะ นะฮะ ด้านในก็จะ ตรงนี้มีช่องแอร์ครับ สามารถปิดเปิดได้ฮะช่องแอร์ตรงนี้ครับ เย็นฮะ หนังก็เป็น soft touch ตรงนี้นุ่มนวล สำหรับเบาะคู่หน้านะครับ สวยงามฮะด้วยการดีไซน์ที่เป็นสปอร์ตมากๆครับ มีการผสมผสานครับระหว่างหนังนะครับกับหนังกลับครับ Alcantara นั่นเองครับทำให้การนั่งเนี่ยกระชับตัวนะครับ พร้อมกับนะฮะการปักฮะ คำว่า Raptor นะฮะพร้อมกับ Stitching สีฟ้าครับ สวยงามครับ มาดูเครื่องยนต์กันนิดนึงครับ เครื่องยนต์เป็นดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร Eco Blue ซึ่งให้แรงม้าถึง สองร้อยสิบสาม แรงม้าครับ กับแรงบิดมหาศาลนะ ห้าร้อย นิวตันเมตร มาพร้อมกับไบเทอร์โบฮะ จี๊ดแน่นอนครับ สำหรับเกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดครับ มีใช้อยู่ใน Ford Mustang ครับ
รถกระบะสี่ประตูที่เป็นที่พูดถึงมากที่สุดดีกว่า
ครับ แล้วก็ต้องเป็นรถ
ในบรรดาวงการรถกระบะ
ใช่ เป็นครั้งแรกของเอ๋ที่ได้นั่ง
อ่า แล้วก็เป็นครั้งแรกของพี่ด้วยที่ได้ขับแต่ด้วยคนที่พูดถึงเยอะไง
ใช่ มาก นะครับ แล้วก็ค่าตัวเขาแพงที่สุดในบรรดารถกระบะสี่ประตูละล้านหกเก้าอ่ะ
อ่า ล้านหกเก้า
โหดเลยนะ
เครื่องยนต์เป็นยังไงฮะ
เครื่องยนต์เป็น สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซลนะครับป๋า
ดีเซลเทอร์โบ
ไบเทอร์โบ
ไบเทอร์โบ
ใช่ มีเทอร์โบสองลูก ตั้งแต่ต้นตั้งปลาย
แรงม้า
สองร้อยสิบสาม แรงม้า
สองร้อยสิบสามแรงม้า
ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที
อ่า
นะฮะ
แรงบิดแรงบิดสูง
แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร
โอ้โหห้าร้อยเลยครับ
นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จนถึง สองพัน
อ่า
ก็ปรากฏเนี่ย โอ้โห
ขอท่านหน่อยขอท่านหน่อย
นี่ นี่ ฮะ
เอียดฮะเอียดเดี๋ยวเราจะมาลองอัตราเร่งกันนิดหนึ่ง
โอเค พร้อมนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับเตรียมตัวครับหนึ่งสองสามไป
ฮะ โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ
หก้สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยโอ้โห
สิบเอ็ดจุดหกหกเก้าครับนะฮะ
คือเมื่อกี้คือตีนต้นเนี่ยแบบมันจะค่อยๆมาค่อยๆมาแล้วพอโอ้โหพอเทอร์โบทำงานนะแบบปื๊ดเลย
อืม นะฮะ ด้วยที่เขาเป็นแค่เครื่อง
โอ้
สองจุดศูนย์ ไหมป๋านะ
อ่าเครื่องก็จะไม่ใหญ่
ดูซอฟต์ๆหน่อย
นะครับแต่แรงม้าเขาก็เยอะนะสองร้อยเท่าไหร่
สองร้อย สองร้อยสิบสาม เลยครับ
สองร้อยสิบสามแรงม้าครับแต่แรงบิดนี่มหาศาลนะฮะห้าร้อยนิวตันเมตร
ครับ ห้าร้อย อืม
แม่ถึงว่าล้อนี้ฟรีเลยฮะล้อออกเอียดเลย
อืม อ่าฮะ
นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองถนนที่มันขรุขระหน่อยดีกว่า
ครับ เอาเลยครับ
นะฮะ
นี่
ถนนแคบๆเนี่ยเพราะว่ารถรุ่นนี้บอกได้เลยว่าขึ้นชื่อเหลือเกินนะครับในเรื่องช่วงล่างโช้ค
โอ้
ระดับเทพ
ใช่ครับ
นะครับ
บอกชื่อทุกคนก็ร้อง อือหือ
อ่าก็คือเหมือนลอยอ่ะคือบินเนี่ยรถคันนี้บินได้อ่ะนะ
ใช่ครับ
ที่เข้าไป test กันตั้งแต่ตอนเปิดตัวตอนนั้นน่ะ
ใช่ครับ
มี test แบบบินได้เลยนะไอเราไม่ได้ไป
อืม เสียดาย
นะครับตอนนั้นสี่ล้อลอยจากพื้นน่ะถ้ารถที่มีช่วงล่างไม่ดีเนี่ยโอ้โหพอเหินแล้วลงมาเนี่ยมันก็จะกระเด้งกระดอนกับแบบโอ้โหคงไม่อยู่อ่ะ
ฮะ
ใช่ไหมแต่คันนี้โอ้โหลงมาแบบนิ่มนิ่มนิ่งนิ่งนะครับลงมานี่ปุ๊บเลยมันจะปุ๊บปุ๊บโอ้โห
แล้วมันไม่กระเด้งกระดอนด้วยนะ
ไม่กระเด้งกระดอน
นี่คันถนนที่เราขับประจำนี่
ใช่เนี่ย
ไม่รู้สึก
ความ คอสะพานอะไรต่างๆเนี่ยสบายเลยครับ
นะฮะ
เนี่ยกดเข้าไปเลยลูดเข้าไปได้เลยเนี่ยตบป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 บเนี่ยคือโช้คแบบเอาอยู่เลยอ่ะคือปบปบปบมันหยุดไง
คือโช้คไม่ใช่โช้คธรรมดาด้วยนะครับ
ใช่
โช้คเป็นโช้คฟ็อก
Fox นะครับนี่คือระดับ
เลยนะฮะ แต่ซิ่ง
ดีที่สุดนะครับ
ก็น่าจะเป็นหลายๆคนอยากได้โช้คแบบนี้มาอยู่ในรถตัวเองอะ
ใช่
นะฮะ
คือก่อนหน้าเนี่ยที่ Raptor จะออกเนี่ย ก็เขาเอาโช้ค Fox เนี่ยมาแต่งเนี่ย
อืม
ในใน Ranger
อ๋อฮะ
นะ ซึ่งโหเป็นที่นิยมมาก เพราะว่าคุณภาพนี่สุดยอดนะครับ ทำให้ขับแล้วสนุก ขับแล้วไม่ไม่ไม่เหนื่อย
เพราะรถคันนี้ไม่มีแหนบนะป๋าข้างหลังก็คือเป็นโช้ค Fox แล้วก็เป็น coil spring เลย
อืม
นะครับ มันก็จะเหมือนช่วงล่างรถรถเก๋งได้ไหมครับป๋า
อ่า
อารมณ์แบบนั้นโช้ค coil spring
แต่รถมีความสูงมากเลยนะ เนี่ยเรานั่งอยู่เนี่ย
ใช่ นะฮะ
แต่เบาะนุ่ม เบาะนี่รองรับได้ดีนะครับ แตกต่างฮะ แตกต่างจากรถคู่แข่งนะครับ
หลายๆคันที่ได้มีโอกาสไปนะ พอเอได้มาจับคันนี้โอ้เข้าใจแล้วทำไมคนถึงมีคนพูดถึงเยอะ
ฮะ
แต่ราคาค่าตัวมัน
ก็ <laughs>
อืม
ก็ของดีไงของ
โอ้โห
power slide <laughs>
โอ้โหนี่
สดๆนะครับเดี๋ยวลองอีกที
นะฮะ ครับผมเตรียมพร้อมก่อน
เตรียมตัว
พร้อมครับ
หนึ่งสองไป โอ้โห
อ้อ
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแม่ขึ้นเร็วแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อย
เฮ้ย สิบจุดหกสาม
โอ้โห
นี่ฮะ สิบจุดหกสามเฮ้ยนี่หายมาวิหนึ่งนะป๋า
อ่า
เพราะตอนแรกเมื่อกี้นี้ สิบเอ็ดจุดหก ตอนนี้มาเป็น สิบจุดหก เท่ากันนะเอมั่นใจว่าเอกดเท่ากัน
อ่า
แน่นอนนี่ครับหายไปหนึ่งวินาทีเฮ้ยก็เป็นไปได้ก็เร่งดีนะถ้าอย่างเงี้ย
เทอร์โบทำงานนี่
อืม
มาเลยมาแบบนิ่งๆ
สิบจุดหกสามโอ้
<laughs> นี่เป็นนี่แบบกดนิดเดียวนะ <laughs> ไม่ได้กดเยอะเลยนะ
อ่าฮะ
มันก็เอียดแล้วนะครับ
โอ้
ดิฟเลยนะครับ
ชาวบ้านชาวช่องมองเลยอะ
ตกใจ
สบเอ้ยอะไรวะ
คือไม่เคยไม่เคยขับรถกระบะ
นะครับ ครับ
สี่ประตูที่ช่วงล่างเป็นแบบนี้พี่ไม่เคย
เอ้ยก็ไม่เคยป่ะ
เนี่ยเป็นครั้งแรก
เนี่ย
เพราะพี่เคยใช้รถญี่ปุ่นนะนะ
ครับ
ที่เป็นสี่ประตูเนี่ย
ครับ
อันนั้นกระโดดโอ้โหกระเด้งกระดอนไม่ไหวทรมาน
อืม
นะครับ แต่พอเจอ Raptor นี่โอ้โหติดใจเลยครับ ช่วงล่างนี่ดีจริงๆนะฮะโดดเด่นจริงๆ ยอมรับเลย เดี๋ยวเราจะมาลองแปดสิบ
แปดสิบ
ร้อยยี่กันนิดนึง
ได้เลยครับ
นะครับ ดูอัตราการเร่งแซงนิดนึง แต่คงไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่ามีเทอร์โบนะฮะ
อืม
เทอร์โบช่วยในย่านที่ความเร็วพอสมควรแล้วเนี่ย
ต้องลองดูเลยครับ
ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้ paddle shift เลยนะ
อ่าฮะ
เกียร์กี่ speed
สิบ speed
สิบ speed
สุดยอด โอ้โห
เรียกว่าเนียนไปเลย
เอออัตราทดเกียร์นี่
เนียนไปเลย
ไม่รู้ Ford Performance เขาจะจูนอะไรมาเด็ดเด็ดไหมล่ะ
อ่า อ่าตอนนี้แปดสิบอ่ะ
ครับผม
เต็มตัวฮะ
ครับ
หนึ่ง สอง ไป หนึ่งร้อยโอ้มาเร็วร้อยสิบ ร้อยยี่
แปดจุดแปด ประมาณแปดวิ
ก็ มาตรฐาน
นะครับวิ
เพราะรถนี่ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าน้ำหนักโอ้โห สองตันเท่าไหร่
สองตันกว่าครับ
สองตันกว่านะครับในการที่จะ
ใช่ครับ
เร่งนะฮะให้มวลสองตันกว่าเนี่ย ขึ้นไปถึงร้อยยี่เนี่ยมันก็นะฮะ แปดจุดกว่านี่ก็ถือว่า
แปดจุดแปด
เร็วแล้วนะ
ครับ
ใช้ได้เลยครับ
ตัวเลขคือปกเท่ากับรถทั่วไปไม่
อ่าเหมือนรถรถธรรมดา
นะ ไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรไม่ไม่ได้ด้อยกว่าเอาใหม่ไหมครับป๋า
เอาใหม่
มาพร้อมครับ
เต็มตัวหนึ่งสอง ไป หนึ่งร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่
โอ้ย ศูนย์จุดเก้า
ก็ประมาณเนี่ย
เก้าจุดเก้าจุดหนึ่งอ่ะ
แปด อ่าประมาณแปดเก้า
อันนี้เก้าจุดหนึ่ง อันนี้ เก้าจุดหนึ่งตอนเอลองขับอ่ะเอมีความรู้สึกว่ารถเขาอ่ะ ฟอร์ดเป็นรถอันหนึ่งที่เล่นรอบปลายนะครับป๋า
อืม
ดูแบบยังมีกำลังเหลือพอไปอีกได้อีกเลยอ่ะขนาดร้อยยี่สิบแล้วอ่ะ
ใช่ มีมีให้อีกหลายก๊อกอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมช่วงปลายๆนี่ได้อีกหลายก๊อกการเข้าโค้งไปไงนี่
ใช่ครับ เอว่าทำได้ดีไม่หลุดอ่ะเมื่อกี้นี้พี่แมนโยนโค้งเข้าไปอ่ะ มันดูยางไม่ร้องเลยอ่ะไม่เหมือนตอนออกตัว
อืม
ร้องตอนเข้าโค้งเนี่ยพวงมาลัยก็ดูหนักๆนะ
แต่โอเคนะดู มันมันหนักแต่มันมั่นใจ
อ่าใช่ครับ
เบรกก็ดี
ดิสเบรกสี่ล้อ
แต่ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กแต่งมาเลยอ่ะ
ล้อแม็กของเขาอะครับสิบเจ็ดนิ้ว
อ่า
ไอ้แต่งมาเลยไหมไม่แน่ใจครับ
ออกแนวแบบ
แต่
ออฟโรดเต็มที่
ออฟโรดเลยยางมาสามสิบสามนิ้ว
<coughs> ยางใหญ่
ก็ ลุยได้อะดูสภาพก็ แต่มันเป็น all terrain นะครับป๋า
อืม
ก็คือวิ่งทางดำอย่างเงี้ยถนนปกติกับเข้าทางฝุ่นได้
นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่บนถนนแบบเรียบก็คือไฮเวย์แหละเดี๋ยวลองกดดูปืด นุ่มเลยอ่ะ ถ้าบนไฮเวย์นะ สบายเนี่ย ปืดเลย
แต่มันก็จะมีอารมณ์เสียวๆเพราะความสูงนะครับป๋า
อ่าความสูงหน่อยนะครับ
ความสูงก็จะดูแบบ
แต่มันเหมือนลอยอ่ะมันแบบเนี่ยสะพานนะเนี่ยโดดดูคอสะพาน
เนี่ย
ว้า สบายสบาย
เขาบอกว่าคันนี้มันเพิ่มช่วงยุบ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะครับ มันก็จะทำให้ ล้อเนี่ย เอมองว่ามันเหมือนลอยแล้วยังไงก็มันก็ติดพื้นได้
อ่าคือเวลารถลอยแล้วพอมันลงอ่ะ
ครับ ครับ ก็จะยุบ
มันลงปุ๊บมันยุบปุ๊บแล้วมันอยู่เลยไง
ใช่ อยู่เลย
ไปต่อเลยเนี่ย อันเนี้ยที่ เป็นการเซ็ตช่วงล่างที่เทพระดับเทพเสียงก็จะเป็นสไตล์ทุ้มๆนะครับเทอร์โบ
มันจะไม่เหมือนตอนที่ป๋าขับ Mustang อะ
อ่า
อารมณ์เสียงเครื่องแบบประมาณนั้นอะตอนเร่งๆอะจะมีเสียงเหมือนแบบ ท่อหรือว่าอะไรไม่รู้อะเอะเรารู้ว่าเออมันเป็นเหมือนบุคลิกฟอร์ดเป็นแบบเนี้ย
อ่า เวลาเหยียบคันเร่งไปเนี่ย คือมันจะไม่ได้กระชากไง
อืมครับ
นะอาการกระชากเนี่ยจะไม่ค่อยมีมันจะค่อยๆไปฟืด
คือถ้าคนมาชอบแบบโอ้โหอัตราต้นจี๊ดจ๊าดอย่างเอเอชอบต้นจี๊ดจ๊าดไงป๋า
อืม
เราเลยไม่ค่อยชอบ
อืม
รู้สึกว่าเอ้ยเร่งอะ ไม่จี๊ดจ๊าดแต่พอลอยลำอะ โอ้มันไปเลยนะ
เนี่ย ไปเลยเนี่ยฟืดเลย
เนี่ย ต้องยกก่อนเลยป๋ายังต้องยกอ่ะ
แล้วระบบความปลอดภัย
ก็มีมาให้ครับแต่ก็ยังไม่ถือว่าครบมากที่สุดนะครับป๋าก็มีเลน
อะไร Lane Keeping
อ่า ใช่
Assist
ใช่ครับมีมาให้
ดึงกลับไหมดึงกลับ
ดึงกลับด้วย
ดึงกลับด้วย
ครับ มีระบบเตือนก่อนการชน
อ่า
ถ้ารถอยู่คันหน้าแล้วเราแบบมันยังไม่เบรกมันก็จะขึ้นแบบไฟเตือนเลยครับ
อ่านี่ดูสะพานนะ
เอาเลยครับ
บิน บินโอ้สบาย <laughs> บินแบบ
แทบจะไม่รู้สึกเลยอะ
นุ่มๆไม่รู้สึกอะไรเลย
มันเหมือนยังมันยังรู้สึกว่าล้อเกาะมันยังไปได้อีกนะ
เมื่อกี้เนี่ยสะพานสูงนั่นเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ป๋าต้องสะพานเนี้ย
ไป โอ้
เนี่ย
โห
เออ
สบาย
โอ้โห คือมันใช้กับถนน โอ้จริงๆแล้วอ่ะใช้กับถนนกรุงเทพดีมากเลยนะคันเนี้ย
อ่า
ไอ้ที่ทำช่วงทำรถไฟฟ้าที่มีรอยต่อเอาแผ่นปูนแผ่นเหล็กแผ่นอะไรอ่ะไอ้นี่วิ่งแทบจะแบบ ไม่ไม่ไม่รู้สึกอ่ะ
แต่ถ้าต่างจังหวัด
โอ
สะพาน้คอสะพานอย่างเงี้ยโอ้โหคันนี้แหละสบายมาก
อืม
เพราะว่าอันตรายนะฮะถ้ารถลงมาแล้วมันกระเด้งกระดอนเนี่ย
อ่าฮะ
อันนี้ตอบโจทย์
คือมันทำให้รถเสีย อาการ
เสียอาการเสียการทรงตัว
ของตัว
อันนี้เหมาะมากนะครับ ถึงว่านิยมมากแต่ blind spot ไม่มีนะ
ไม่มี
blind spot ไม่มีให้
ไม่มีครับไม่มีให้
เดี๋ยวเราจะเข้าซอย
ซอยที่รถอะไรก็ตามที่เราได้มาจะต้องย่องฮะ
อ่า เนี่ยคือตัวหนอนนะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะ ผ่านตัวหนอนเนี่ยปื๊ดไปเลย
ไม่เบรก เนี่ย
เนี่ย คือมันไม่มีการกระเด้งกระดอนเลยอ่ะ
อืม
คือลงตัวหนอนปุ๊บมันปึกอยู่เลย
แล้วก็ไปต่อได้เลย
เออ อันนี้เจ๋ง เดี๋ยวเราจะลอง ตัวหนอนฮะแบบไม่เบรก
โอ้โห
เฉยๆเลย เฉยๆเลยอ่ะ
รู้ว่ามันเด้งขึ้นไปอ่ะมันผ่านหนอนอ่ะแต่แบบ
เนี่ยไม่ต้องเบรกอ่ะดูดิ เนี่ย
เออ
มันปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลยอ่ะ คือถ้าเป็นรถธรรมดาหรือ รถหรูรถอะไรก็ตามอ่ะ
ทำไม่ได้
เนี่ย โอ้โห เฉยเฉย
เออแล้วเขาอยู่เลยเนาะ
เฉยเฉยอยู่เลยปึ๊กปึ๊ก เป็นรถธรรมดานี่กระเด้งกระดอนแบบ ท้องไส้ แพร่กระทัน นะครับ นี่คือความดีงามของช่วงล่างของ Raptor ครับ สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวไปรูด
ได้เลยครับ
ตรงนี้อีกที
นี่
เนี่ยตรงเนี้ยถนนถนนไม่ดีเนี่ย
เต็มเลยครับเต็มเลย
เนี่ย
เออเฮ้ย
ตึกตึกเฉยเฉย ตึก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 
นี่เป็นรถคันอื่นที่เรามาทดสอบนี่เราต้อง ย่องมาแล้วนะเนี่ย
ต้องย่อง เนี่ยโอ้โห สุดยอด เนี่ย เนี่ยถนนแบบ
ชิลๆมากเลยิอะ
ช วๆเลย
รู้สึกอย่างเดียวว่าเราผ่านถนนขรุขระแต่เราไม่รู้สึกอะไรเลยว่าแบบ
เนี่ย อ่า สบายสบาย นี่คือจุดเด่นนะของ Raptor คันนี้จริงๆครับ
บทสรุปของรถคันนี้ในความคิดของผมนะครับ จุดเด่นของรถคันนี้ครับก็สมคำล่ำลือครับ นี่คือช่วงล่างรถกระบะที่ดีสุดเท่าที่ผมเคยขับมาครับ ส่วนเรื่องการตกแต่งภายในก็อาจจะดูล้าสมัยไปนิดหนึ่งแล้วนะครับสำหรับเรื่องราคานะครับที่สูงที่สุดในประเทศตอนนี้นะครับก็คือ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ผมขอแนะนำนะครับว่าให้ไปลองขับที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศก่อนครับ แล้วคุณจะรู้ว่าช่วงล่างรถกระบะระดับเทพนั้นเป็นอย่างไรครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและพี่เอต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ